大家好สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับเราชื่อเมย์กันอีกแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่าเอ่ย สบายดีใช่ไหมคะเหินป้างค่ะ เราชื่อคิดถึงเด็กๆจังเลย แต่วันนี้เราชื่อนะคะ จะพาเด็กๆไปเล่นอะไรสนุกๆกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
汽车的轮子转呀转，转呀转，转呀转，汽车的轮子转呀转，转过街道。汽车的雨刷刷呀刷，刷呀刷，刷呀刷，汽车的雨刷刷呀刷，转过街道。汽车的喇叭滴滴滴，滴滴滴，滴滴滴，汽车的喇叭滴滴滴，转过街道。
一、二、三。
汽车的轮子转呀转，转呀转，转呀转，汽车的轮子转呀转，转过街道。汽车的雨刷刷呀刷，刷呀刷，刷呀刷，汽车的雨刷刷呀刷，转过街道。汽车的喇叭滴滴滴，滴滴滴，滴滴滴，汽车的喇叭滴滴滴，转过街道。
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมเอ่ย คราวนี้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆ ไปเรียนรู้คำศัพท์กันเลยค่ะ
大家好สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับเหล่าซือฝนอีกครั้งแล้วนะคะ วันนี้เหล่าซือฝนมีแขกรับเชิญพิเศษมาร่วมด้วยนะคะ Special Guest ของเหล่าซือฝนเนี่ย คือใครไปดูกันเลยค่ะ เย
Hello
้
Hello. This is Teacher Moon. Okay. So, how are you? I'm fine. Thank you. I hope you all are fine at your home. Okay. So, now let's start our study. Okay. Teacher Phone.
วันนี้เหล่าซือฝนและก็ Teacher Moon นะคะ จะพาเด็กๆมารู้จักกับของใช้ในห้องเรียนของเราค่ะ เมื่อเด็กๆเข้ามาในห้องเรียนเราแล้วเด็กๆจะเจออะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยรูปแรกเด็กๆ รู้ไหมคะว่านี่คือรูปอะไร ใช่แล้วค่ะ นี่คือสมุดนะคะ ภาษาจีนสมุดเรียกว่า เปิ่นจื้อ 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 แปลว่าสมุดค่ะ In English
Notebook. Notebook. Notebook.
โอเคนะคะ คำที่สองเลย เรามาดูรูปกัน นี่ อะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ นี่คือดินสอนั่นเองนะคะ ดินสอภาษาจีนเรียกว่า เชียนปี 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 แปลว่าดินสอค่ะ In English
This is pencil. Pencil. Pencil.
เป็นยังไงคะ
Chinese.
สองคำแล้วนะ ต่อมาคำต่อมานะคะ นี่เลย อะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ มันคือยางลบนั่นเองค่ะ ยางลบภาษาจีนเรียกว่า เสี่ยงผี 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 แปลว่ายางลบนั่นเองค่ะ In English
Eraser. Eraser. Eraser.
เป็นยังไงคะ ตอนนี้สามคำแล้วนะ ต่อมานะคะ รูปต่อมาเลย อะไรคะเด็กๆ อ่า เด็กๆรู้แล้วใช่ไหม คำนี้คือโต๊ะนั่นเองนะคะ โต๊ะเด็กๆเรียน โต๊ะเด็กๆเรียนเรียกว่า จัวจื่อ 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 แปลว่าโต๊ะค่ะ English
Desk. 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 Okay, try to try to speak with me. Okay?
อ่า ได้ไหมคะเด็กๆ ต่อมานะคะ นี่เลย อะไรเอ่ย เด็กๆใช้นั่งค่ะ ใช่แล้วค่ะ มันคือเก้าอี้นั่นเอง เก้าอี้ภาษาจีนนะคะ จะเรียกว่า อีจื้อ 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 แปลว่าเก้าอี้ค่ะ ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะที่ชมูล
This is chair. Chair. Say loudly. Chair. Okay.
เป็นยังไงคะ ต่อมานะคะ คำสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ คือนี่เลย รูปนี้คือรูปอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ มันคือกระดานดำที่คุณครูใช้สอนนั่นเอง กระดานดำนะคะ ภาษาจีน เราจะเรียกว่า เฮยปาน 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 พูดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เฮยปาน แปลว่ากระดานดำค่ะ English
This is blackboard. Blackboard. Say loudly. Blackboard.
อ่าเป็นยังไงคะเด็กๆ ตอนนี้เราได้คำศัพท์ไปกี่คำเอ่ยเด็กๆรู้ไหม เราได้คำศัพท์ไปหกคำนะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำแรกเลยนะคะ สมุด ภาษาจีนว่าเปิ่นจื้อ เปิ่นจื้อ สมุดค่ะ
Notebook. Notebook.
อ่าคำต่อมานะคะ ดินสอ เชียนปี เชียนปี ดินสอค่ะ
Pencil. Pencil.
โอเคนะคะ คำต่อมา ยางลบ ภาษาจีนคือเสี่ยงผี เสี่ยงผี ยางลบค่ะ
Eraser. Eraser.
คำต่อมาเลยนะคะ โต๊ะนะคะ ภาษาจีนจะเรียกว่าจัวจื่อ จัวจื่อ แปลว่าโต๊ะค่ะ
Desk. Desk.
เป็นไงบ้างคะ คำต่อมาเลยคือเก้าอี้ค่ะ เก้าอี้ภาษาจีนว่า อีจื้อ อีจื้อ เก้าอี้ค่ะ
Chair. Chair.
และคำสุดท้ายนะคะ คำว่ากระดานดำ ภาษาจีนคือเฮยปาน เฮยปาน กระดานดำค่ะ
Blackboard. Blackboard.
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ จำกันได้ไหมเอ่ย
เอาละค่ะ เด็กๆ ได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษกันไปแล้วนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวน วันนี้เหล่าซือพริกขอตัวลาไปก่อน ใจเจียน